สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านครับ รายการ Your Friend is a Doctor เป็นรายการสาระความรู้ด้านสุขภาพนะที่คุยกันสบายๆสไตล์มีเพื่อนเป็นหมอนะครับผมก็จะเอาความรู้เท่าที่ผมมีนะทางด้านสุขภาพทั้งเรื่องการเก็บออมเงินนะที่เพื่อทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของ ธรรมะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจต่างๆเนี่ยเอามาช่วยปลอบประโลมให้นะ <laughs> ทุกคนที่ที่ได้ฟังรายการเนี่ยก็จะได้ฟังความรู้ทั้งประมาณสักสามเรื่องนี้นะเอาเท่าที่ผมรู้นะครับผมไม่ใช่เป็นคนที่รู้ไปทั้งหมดทุกเรื่องนะเอาเฉพาะเรื่องที่รู้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะอย่างคนมาถามเรื่องการเมืองเนี้ยเอาจริงๆไม่รู้เรื่องเลย นะครับก็ก็รู้แหละแต่ว่าเราไม่สามไม่มีความรู้มากพอที่จะไปตัดสินอะไรกับใครได้นะครับนะ สำหรับในวันนี้เราจะมาคุยกันอัปเดตกันในเรื่องของ covid สิบเก้า อีกนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมเปิด Facebook ขึ้นมาตอนเช้าวันนี้นะ เมื่อประมาณหกโมงเช้านี่เองของวันนี้เองนะครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งกันยายนนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมเข้าไปดูใน Facebook ของท่านอาจารย์ยงผู้วรวรรณนะครับท่านอัปเดตพอดีเลยเมื่อกี้นะหกโมงกว่าๆนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจผมก็เลยขออนุญาตอาจารย์นะครับเอามาเผยแผ่เผยแพร่นะครับเผยแพร่ต่อไปนะให้ เพื่อนๆในช่อง YouTube ของผมได้ฟังด้วยนะครับ อาจารย์ขึ้นหัวข้อว่า covid สิบเก้า เป็นแล้วเป็นอีกได้หรือไม่นะครับโอ้โหเนี่ยอันนี้เป็นคำถามที่ หลายคนต้องการที่จะรู้คำตอบนี้นะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราทำวัคซีนเสร็จเนี่ยแล้วปรากฏว่าฉีดไป แล้วคนไข้เป็นซ้ำอีกนะวัคซีนก็คือไม่ได้ผลนั่นเองนะครับวันนี้เรามาฟังอาจารย์สรุปมาดีมากๆเลยนะครับผมเพิ่งอ่านจบเมื่อกี้นี้เองนะเพราะอาจารย์เพิ่งโพสต์นะ โอเค อาจารย์ก็เริ่มต้นบอกว่าเพิ่งให้สัมภาษณ์วารสารชื่อดังนะถึงเรื่องการเป็นซ้ำของ covid สิบเก้า นะครับขณะนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยมีการยืนยันแล้วนะครับว่ามีการเป็นแล้วเป็นซ้ำอีกอยู่ทั้งหมดสี่รายนะครับสี่รายนะคือในฮ่องกงในเบลเยียมเนเธอร์แลนด์และเนวาดาที่สหรัฐอเมริกานะครับมีสี่รายนะครับที่เป็นแล้วเป็นซ้ำนะครับ มีการยืนยันว่าเป็นแล้วเป็นอีก ในฮ่องกงนะครับระยะห่างกันจากการติดเชื้อครั้งที่หนึ่งจนมาถึงการติดเชื้อครั้งที่สองเนี่ยห่างกันสี่เดือนนะครับ ในผู้ป่วยในอเมริกาที่เป็นครั้งที่สองเนี่ยห่างครั้งแรกไม่ถึงห้าสิบวันนะครับไม่ถึงสองเดือนนะครับ ผู้ป่วยที่ เป็นครั้งที่หนึ่งเนี่ยที่มีอาการที่ไม่รุนแรงเนี่ยอาการเป็นแค่หวัดเป็นธรรมดาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่การเป็นครั้งที่สองก็ไม่รุนแรงนะครับยกเว้นในผู้ป่วยของอเมริกานะครับที่เป็นครั้งที่สองเนี่ยมีอาการเป็นปอดอักเสบส่วนครั้งแรกเนี่ยอาการไม่รุนแรงนะครับ การติดเชื้อ COVID สิบเก้า ซ้ำเนี่ยต้องแยกนะครับออกจากการตรวจพบเชื้อซ้ำในผู้ที่หายจาก covid สิบเก้า นะครับหรือที่เราชอบพูดกันว่าตรวจพบเศษซากเชื้อไวรัสนะอันนี้ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะว่าเศษซากเชื้อไวรัสคืออะไรนะครับเพื่อนๆก็ลองไปตามดูกันแล้วกันนะ นะครับ ต้องแยกออกมาก่อนนะจากการศึกษาของเราเนี่ยในการติดตามผู้ป่วย ที่หายจาก covid สิบเก้า เนี่ยครับมีการตรวจพบเชื้อซ้ำได้อีกนะครับก็คือเป็นเศษซากเชื้อนะหลังจากผู้ป่วยกลับบ้านแล้วสิบสี่รายนะครับ นะจากจำนวนทั้งหมดสองร้อยสิบสองคนในการศึกษาของอาจารย์ยงนะครับสองร้อยสิบสองคนที่หายแล้วเนี่ยกลับบ้านไปเนี่ยปรากฏว่ากลับมาตรวจซ้ำเนี่ยมีสิบสี่รายที่พบเศษซากเชื้อนะก็คิดเป็นประมาณสัก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ห้าสัปดาห์จนถึงสิบห้าสัปดาห์หลังจากที่มีอาการนะครับ อันนี้คือเศษซากเชื้อนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของภูมิต้านทานบ้างนะภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นจากผู้ป่วยที่มีอาการน้อยก็จะมีภูมิต้านทานต่ำกว่าผู้ที่มีอาการมากหรือปอดบวมก็แปลว่าคนไข้ที่ตอนเริ่มต้นที่เป็นครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับมีอาการไม่มากเนี่ยนะภูมิต้านทานที่ขึ้นก็น้อยนะครับด้วยนะแต่ในขณะที่คนไข้ที่เป็นอาการหนักเนี่ยตอนต้นเนี่ยก็พบว่าภูมิต้านทานก็มากนะก็แน่นอนนะก็ดูฟังดูแล้วก็เซนส์นะครับเพราะว่าคนที่มีอาการหนักเนี่ยร่างกายก็พยายามสร้างแอนติบอดีสร้างเซลล์ที่ไว้ต่อสู้กับเชื้อโรคเนี่ยออกมาปริมาณมากนะพอสร้างออกมามากเขาก็จำได้นะนะครับมันมีคนมีประสบการณ์มากกว่านั่นแหละนะเขาก็สามารถที่จะมี skill บางอย่างที่ดีกว่าคนอื่นนะครับก็สรุปว่าคนที่มีอาการน้อยเนี่ยพบภูมิต้านทานได้น้อยกว่าคนที่มีภูมิเป็นมากนะครับนะ การตรวจภูมิต้านทานจากการติดตามของผู้ป่วยนะครับของอาจารย์ในการศึกษาเนี่ยนะครับสองร้อยสิบเจ็ดรายที่หายจาก covid สิบเก้า แล้วในช่วงเวลา สี่ถึงสิบสี่ สัปดาห์ก็คือในช่วงเวลาประมาณสักหนึ่งเดือนถึงสามเดือนครึ่งเนี่ยนะครับจะตรวจไม่พบภูมิต้านทาน ไอ จี จี ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ทั้งหมดที่ตรวจไม่พบ ไอ จี จี เนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผู้มีอาการน้อยนะโดยอาจารย์บอกว่าตรวจภูมิต้านทานทั้งสไปค์โปรตีนและนิวคลีโอแคปซิดนะครับนะ อันนี้ก็คือภูมิต้านทานนะครับจากการศึกษาในอดีตนะครับอันนี้อาจารย์ยกถึงในอดีตขึ้นมาเกี่ยวกับ coronavirus นะเพราะว่าตัว covid สิบเก้า เนี่ยเป็น coronavirus ชนิดหนึ่งนะครับ coronavirus ทั่วไปที่ทำให้เกิดไข้หวัดเนี่ยนะครับภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นค่อนข้างต่ำนะครับและลดลงอย่างรวดเร็วทำให้เป็นแล้วเป็นอีกได้นะ เช่นเดียวกับโรคทางเดินหายใจทั่วไปเช่น อาร์ เอส วี ไรโนไวรัส พวกนี้เป็นแล้วเป็นอีกนะครับ ไม่แปลกเลยที่ อาร์ เอส วี ในเด็กบางคนเป็นทุกปีนะครับเพราะเชื้อจะอยู่ในระบบทางเดินหายใจส่วนต้นเป็นส่วนใหญ่และภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นจึงอยู่ได้ไม่นานนะครับและไม่สามารถปกป้องการเป็นซ้ำได้ เช่นเดียวกับ covid สิบเก้า นะครับในผู้ที่มีอาการน้อยนะครับและภูมิต้านทานต่ำและอยู่ไม่นานก็จะมีโอกาสเป็นซ้ำได้อีก คงจะต้องติดตามต่อไปว่าจะพบได้บ่อยแค่ไหนนะครับเพราะการระบาดของโรคนี้เพิ่งเกิดขึ้นมาแค่เก้าเดือนนะครับ คงจะต้องมีข้อมูลการเป็นซ้ำที่เพิ่มขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะอาจารย์ว่าอย่างนั้นนะครับ นี่เก้าเดือนที่ผ่านมานี้พวกเรามีวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายมหาศาลเลยนะเพื่อนๆแต่เราอ่ะอยู่กับเขามาเก้าเดือนแล้วนะครับ ระบบภูมิต้านทานกับการติดเชื้อซ้ำของ covid สิบเก้า จะมีความสำคัญมากกับวัคซีนนะครับ ที่กำลังพัฒนาในการป้องกันโรครวมทั้งภูมิที่เกิดขึ้นด้วยนะจะส่งเสริมการเกิดโรคครั้งที่สองหรือไม่นะครับการศึกษาภูมิระยะยาวของผู้ที่หายป่วยจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำการศึกษานะครับ ขณะนี้ผมผมคืออาจารย์ยงนะครับและคณะร่วมกับสำนักอนามัยและการแพทย์ของกรุงเทพมหานครและศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะครับกำลังทำการศึกษาติดตามภูมิต้านทานในผู้ที่หายป่วยจาก covid สิบเก้า ระยะยาวให้ถึงหนึ่งปีนะครับขณะนี้อาจารย์ศึกษาเข้าสู่เดือนที่หกแล้วนะอาจารย์จึงขอเชิญชวนผู้ที่หายจากโรคแล้วเนี่ยมาติดตามระดับภูมิต้านทานเพื่อเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาวัคซีนต่อไปนะครับอาจารย์ยงก็เชิญชวนนะครับ สำหรับคนที่หายแล้วนะก็มาตรวจติดตามกันต่อไปนะครับ นี่แหละข้อมูลเป็นประโยชน์มากๆเลยจริงๆแล้วเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ยก็มีจริงๆเกือบอาทิตย์ละมั้งนะที่มีข่าวจากฮ่องกงเนาะก็ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ว่ามีคนที่ฮ่องกงเนี่ยเป็นผู้ชายเอ่อขอขออภัยนะครับเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงจำไม่ได้แต่อายุสามสิบกว่าปีเองนะ ติดเชื้อซ้ำครั้งที่สองนะการติดเชื้อซ้ำครั้งแรกเป็นสายพันธุ์ V การติดเชื้อซ้ำครั้งที่สองเนี่ยเป็นสายพันธุ์ G นะครับติดเชื้อห่างกันประมาณสี่เดือนกว่าๆนะครับนะ อันนี้ก็อาจารย์ยงก็เลยมาตอบคำถามเกี่ยวกับการติดเชื้อซ้ำครั้งที่สองเป็นแล้วเป็นอีกได้หรือไม่นะก็โอ้โหคลิปนี้เป็นคลิปที่มีประโยชน์มากเลยนะครับเพื่อนๆใครฟังแล้วก็อยากให้คนอื่นรู้ด้วยก็แชร์ไปนะครับเป็นการเรียกร้องชักชวนให้คนที่เคยหายแล้วมาตรวจภูมิด้วยซ้ำนะจะได้เป็นการศึกษาต่อเนื่องต่อไปนะครับ ก็วันนี้เล่าได้เรื่องเดียวมั้งแปดนาทีแล้วนะครับก็ วันก่อนมีข่าวนะ จากอาจารย์ท่านอาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับท่านท่านก็ประกาศว่าวัคซีนของท่าน ที่ผลิตนะกับบริษัท สตาร์ทอัพของไทยนะใช้ได้ผลดีมากในลิงนะครับก็ผมกำลังตามข่าวนี้อยู่นะครับว่าท่านท่านบอกว่าในข่าวเนี่ยบอกว่าพร้อมที่จะผลิตทันทีนะครับแต่ว่าอันนี้คือข่าวเนี่ยผมยังไม่ชัดเจนนะผมยังอ่านข่าวแล้วผมยังไม่เข้าใจมากนะครับเดี๋ยวผมขอติดตามข่าวเรื่องนี้ถ้าดูแล้วชัดเจนเมื่อไหร่เนี่ยผมจะเอามาอัปเดตเรื่องวัคซีนของท่านอาจารย์ธีรวัฒน์ให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ